สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับน้าเต่านะครับกับช่องตกปลากับน้าเต่านะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมานะครับรีวิวนะเจ้า Shimano นะครับ Scorpion DC 2021 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับหลังจากที่ใช้งานมา1เดือนเต็มๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรที่ต่างจากตัวเก่าบ้างนะครับแล้วก็ การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะมีจุดไหนที่อัปเกรดได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ก็ถ้านานะชอบใจก็ กด ถูกใจกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะครับคลิปตกปลาคลิปรีวิวรอกรีวิวคันเบ็ดนะครับก็ผมจะพยายาม สรรหาเวลามาทำให้นะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู เจ้า Scorpion DC 2021 กันดีกว่านะครับว่า มันดียังไงนะครับมันเจ๋งยังไงนะครับแหมเป็นกระแสเหลือเกินนะครับช่วงนี้นะครับมีทั้งกระแสที่ดีนะแล้วก็กระแสดราม่านะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะสำหรับเจ้า Shimano Scorpion DC 2021 นะครับก็ ตัวนี้เป็นรอบ 6.2 นะครับ 6.2 ต่อ 1 นะครับ ก็นี่ครับ ให้ดูสเปคนะ เป็นรอบ 6.2 ต่อ 1 นะครับก็ น้ำหนักที่ 215 กรัมนะครับมี ball bearing ครับ7 ball bearing บวก 1 เป็นลูกบอลลูกปืนกันกัดนะครับ ก็ใส่สาย 12 ปอนด์ได้ 130 หลานะครับ14 ปอนด์ 110 หลาแล้วก็ 16 ปอนด์ 100 หลานะครับ ออกแบบมาสำหรับ งานที่หนักๆแน่นอนนะครับใส่สายระดับนี้นะครับ ส่วนเทคโนโลยีที่เขาให้มานะครับมีอะไรบ้างครับก็ที่เด่นๆเลยนะครับก็จะมีIDC5 นะครับ IDC5 นี่น่าจะเป็นตัวเดียวกับ Scorpion DC 2017 นะครับน่าจะเป็นชิปตัวเดียวกันแล้วก็มี MGL Spool นะครับ MGL Spool นะเป็น spool แบบน้ำหนักเบานะครับ ภายในกล่องนะครับ ให้อะไรมาบ้างนะเดี๋ยวดูกันนะครับ แน่นอนเราให้ตัวรอกมาแล้วเนี่ยหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็น knob เดิมนะ knob เดิมผมถอดออกนะผมเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนไปใส่แคนแต้งนะครับ knob เดิม มีลูกปืนอยู่ ข้างละลูกนะครับข้างละลูก แล้วก็น้ำมันยังไม่ได้แกะใช้เลยน้ำมันเดิมนะครับ แล้วก็มีพวก คู่มือนะครับคู่มือ มีประกันจาก บริษัทนะครับ ประกันจากบริษัทมอคลี่นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวรอกกันนะครับก็ตัวนี้เป็นรอบ 6.2 นะครับหมุนขวานะครับก็ ส่วนทรงของเอวเขาแหม คล้ายกับเจ้าคูราโดนะครับคูราโดนะซีรีส์คูราโดน่าจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ ตัวนี้ผมใส่ แขนแต่งแล้วก็ star drag แต่งนะครับ อาจจะดูสวยกว่าของเดิมนิดๆนึง <laughs> ครับก็นี่ดู รูปร่างหน้าตาของเขานะครับ เขียนว่า Scorpion DC นะครับ นี่ครับตรงฝาจะเห็นไหมเอ่ยตรงฝามีสัญลักษณ์แมงป่องด้วยนะครับ ดูสวยงามทีเดียวนะครับ ก็มีนะครับเป็น micro module นะ micro module เกียร์นะตัวนี้เห็นไหมเอ่ย เขียนว่า micro module ฟังไว้โฟกัสตรงนี้นะครับ micro module นะครับแล้วก็มีรอบ 6.2 นะครับ เขียนเอาไว้นะครับตัวทรงวงเอวเขาดูสวยงามนะครับ feeling การหมุนนะครับ นุ่มเนียนนะครับตามสไตล์ Shimano นะครับกับเฟือง micro module นะครับ ซึ่งตัวปี 2017 ยังไม่ใช่เฟือง micro module นะครับ ตัวนี้ก็พัฒนามาให้นะครับ แล้วก็มีโหมดปรับนะครับ DC นะครับ โหมดปรับ DC มี 1นะครับ มีเปิดเลื่อนไปนี่เป็น Open นะครับเปิดฝามี1นะครับ1 2นะครับ3นะครับ4นะแล้วก็มี Wind Mode นะครับเป็น Wind Mode นะครับตัว 2017 จะเป็นโหมด auto นะแต่ตัวนี้ใส่เป็น Wind Mode มาให้นะเป็นตัว W นะครับ ก็ไว้ตีแบบเวลาลมมาแรงๆนะฮะก็ใช้ Wind Mode นะก็จะ หน่วงได้ดีขึ้นนะครับ feeling การหมุนนะครับ สุดเนียนเลยครับใช้แล้วมันรู้สึกถึงความพรีเมียมนะครับ <laughs> โอเค กับรอกระดับราคานี้นะครับเดี๋ยวมาดู ชุด DC กันนะครับมาดูชุด DC กัน หลายคนยังไม่รู้ว่า DC คืออะไรนะฮะ DC คือระบบหน่วงนะครับ เป็นระบบหน่วงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเปิดไปที่เลื่อนตัวนี้มาที่ Open นะครับ พอเลื่อนท่านเลื่อนมาที่ Open แล้วท่านก็มา เปิดตรงนี้นะครับนี่ตรงจุดนี้นะครับ เลื่อนออกนะครับแล้วดึงขึ้นมาตรงๆเลยนะครับดึงตรงๆเลยปึ๊บ ก็จะเจอกับเจ้าชุดหน่วง DC นะครับนี่ นี่คือ ระบบ DC นะครับระบบหน่วง DC ของเขานะก็จะมีโหมดให้ปรับอีก นะครับด้านในอีก3จุดนะครับเป็นโหมดสายนะมีตัว P ตัว N กับตัว F นะครับ ตัว P ก็น่าจะเป็นสาย PE นะตัว N น่าจะเป็นไนลอนนะสาย N ธรรมดานะครับแล้วก็ ตัว F ก็ฟลูโรคาร์บอนนะครับเป็นสายฟลูโรคาร์บอนนะก็เลือกปรับเอาเราใช้สายอะไรนะฮะ ระบบหน่วงก็เป็น IDC 5นะครับ ทีนี้ระบบหน่วง DC คืออะไรนะครับ ก็จะจำแนกแยกไปนะครับ ระบบหน่วง ในรอก หยดน้ำตัวเหยื่อปลอมก็จะมีอยู่ 2 แบบหลักๆนะครับคือหน่วงแบบ เม็ดลานะครับหน่วงเม็ดลาครับที่เรียกว่า SVS นะครับ SVS Infinity นะครับจาก พวกตระกูล Curado K Scorpion 150นะครับพวก Antares นะครับก็จะใช้ หน่วงแบบ SVS นะครับเป็นหน่วงเม็ดลานะครับ ส่วนอีกค่ายหนึ่งนะครับเป็นของไดว่าก็จะเป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับเป็นหน่วงแม่เหล็ก ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ สองแบบหลักๆนะ แต่ตัวนี้ เป็นหน่วงผมจำแนกไปใน ชุดของแม่เหล็กนะครับเป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับแต่เป็นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ มันก็จะต่างจาก ของไดว่านะครับไดว่าจะเป็นแม่เหล็กถาวรนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กไฟฟ้านะ อย่างนี้มีคำถามว่าเอามันต้องใส่ถ่านสิมันใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องครับ แล้วมันทำงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะตามความเข้าใจของผม เรามาดูที่ spool ด้วยครับ spool นี้เป็น MGL spool นะ spool ค่อนข้างเบาเลยเบากว่าตัวเก่าเยอะมากครับ รู้สึกได้เลยนะครับ เห็นอะไรไหมครับ ใน spool เขาจะมีชุดถ้วย ชุดทุ่นอยู่ ทุนนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ น่าจะเป็นแม่เหล็กนะน่าจะเป็นแม่เหล็กนะหลักการทำงานจะคล้ายๆกับไดชาร์จรถยนต์นะครับ ในตัวนี้ในตัวของชุด DC เนี่ยในวงกลมเนี่ย มันจะเป็นขดลวดครับเป็นขดลวดแล้วภายในชุดนี้ จะเป็นพวกแผงวงจรนะครับแล้วก็มีชิปประมวลผลอยู่ข้างในนะครับมีชิปประมวลผลอยู่ข้างใน ทีนี้เวลาทำงานก็คือว่า ชุดทุ่นเนี่ย เข้าไปอยู่ใน ชุดของหน่วงนะครับชุด ชุดขดลวด <laughs> ชุดขดลวดนะครับ เข้าอยู่ในชุดขดลวดนะครับแล้วก็ ตัว spool เวลาเราเหวี่ยงสายออกไป spool จะหมุนนะครับ หมุนนะครับ หลักวิทยาศาสตร์ง่ายแม่เหล็กนะครับ หมุนรอบขดลวดนะครับจะทำให้เกิด พลังงานนะครับ ทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้านะครับ ทีนี้เวลาหมุนปุ๊บเกิดพลังงานไฟฟ้ารอบขดลวดนะครับ ตัวไฟฟ้าจะตัวขดลวดนะครับจะส่ง พลังงานไฟฟ้าไปเลี้ยงชุดแผงวงจรด้านใน จะเลี้ยงแผงวงจรด้านในปุ๊บ เข้าไปที่ชุดประมวลผล นะเข้าไปที่ชุดประมวลผลที่อยู่ด้านในนะครับเป็นชิปประมวลผล ซึ่งทางโรงงานอาจจะจูนมาสมมุตินะครับอันนี้เป็นการสมมุตินะ สมมุติว่า จูนให้ spool หมุนไม่เกิน200รอบต่อวินาที ทีนี้ หลังจากที่ส่งกำลังปื๊ดเข้าไปแล้วนะครับ ชุดประมวลผลจะคำนวณ spool ว่า หมุนเกิน200รอบไหมถ้า spool หมุนเกิน200รอบตัวชิปประมวลผลนะครับ จะ สั่งให้ขดลวดนะครับกลายเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ ขดลวดพอได้ไฟฟ้าจะเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ ดูดกับชุดทุ่นที่อยู่ด้านใน spool นะครับเพื่อชะลอการหมุน ของ spool ลงนะครับให้เหลือ200รอบนะครับ โดยประมาณนี้นะ ซึ่งระบบ DC นะครับอาจจะตั้งไว้ให้ทำงานที่อย่างเรากดไปที่เบอร์1นะครับปรับไปที่เบอร์1เนี่ย ยังปรับไปที่เบอร์1ตอนนี้ปรับไม่ได้ ปรับไปที่เบอร์1 spool จะทำงานเริ่มต้นที่100รอบต่อวินาทีนะครับ100รอบต่อวินาที ไฟฟ้าเริ่มจ่ายนะครับแล้วชิปประมวลผลจะคำนวณแล้วว่า spool หมุนเกิน200รอบไหมถ้าเกิน200รอบจะส่งกำลังมาที่ ส่งกระแสแม่เหล็กนะครับมาที่ขดลวดครับเพื่อ ชะลอสายนะครับ โดยการทำงานคร่าวๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ผิดถูกยังไง ก็ แจ้งเข้ามานะครับแจ้งเข้ามาคอมเมนต์ไว้เลยนะครับถ้าผม อันนี้เป็นการอธิบายคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะผมว่ามันน่าจะทำงานแบบนั้นนะแบบนั้นนะ นาน่าจะพอเข้าใจนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะ แกะลอกนะครับจะแกะลอก เดี๋ยวจะแกะทั้งตัวเลยนะครับจะแกะทั้งตัวเลย ว่า เจ้าเนี่ยมัน ภายใน เป็นยังไงนะครับ ให้ดูภายนอกไปก่อนแกะสปูลออกมาแล้วนะ แล้วมีจุดไหนที่สามารถอัปเกรดได้ นะก็จะอัปเกรดไปเลยนะครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวตามชมกันครับ เอาละครับนาหลังจากที่รื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือชิ้นส่วน ของเขานะครับทั้งหมดนะของเจ้า Scorpion DC 2021 นะครับ ก่อนเดี๋ยวมาไล่ดูทีละจุดเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากฝาข้างก่อนนะครับฝาข้างนะครับ ฝาข้างนะครับด้านในจะมีลูกปืน anti reverse 1ตัวนะครับลูกปืน anti reverse ก็คือลูกปืนกันกลับนะ1ตัวตัวนี้ครับลูกปืนกันกลับนะครับ วัสดุฝา ไม่ใช่พลาสติกนะอย่าเข้าใจผิด น่าจะเป็นอากาเนะนะวัสดุอากาเนะนะครับของทาง Shimano นะครับ แข็งแรงน่าดูแข็งแรงครับแข็งแรงกดไปนี่ แทบจะไม่มีการยุบตัวเลยนะครับไม่มีการยุบตัวเลยดีกว่านะครับ <coughs> ฝาข้างนะครับมี สัญลักษณ์ micro module นะครับ ต่อไปตัว body นะครับตัว body ก็น่าจะเป็นวัสดุเดียวกันนะครับ แต่ชุดนี้นะเป็นพลาสติกนะ ตรงนี้เป็นพลาสติก ภายในนะครับ ตัวนี้ จะเป็นโลหะนะครับเป็นวัสดุโลหะ ตัวเสาชุดยกนะครับ ตัวแผ่นกดนะครับฝาข้างสองข้างมีแหวนอีกตัวเดี๋ยวออกก่อน เป็นแหวนทองเหลืองนะครับ ตัว body ก็จะเป็นวัสดุอากาเนะเช่นเดียวกันนะครับ แข็งแรงครับแข็งแรงมั่นใจได้เลยต่อไป ลูกปืนเดี๋ยวดูลูกปืนกันหน่อย ลูกปืนแกน spool นะครับ ตัวนี้ เป็นลูกปืนแกน spool นะเป็นลูกปืน SARB นะครับ ลูกปืน SARB นะครับตัวนี้ ลื่นนะครับลื่นมากนะครับ โอเคแล้วก็จะมีที่นี้อีกตัวหนึ่งผมไม่ได้แกะออกมานะครับเนี่ยที่ชุดหน่วง จะมีลูกปืนขี้เกียจแกะครับ <laughs> แกะแล้วประกอบยากนิดนึงนะครับชุดหน่วงแต่แกะได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ไม่จำเป็นอย่าไปแกะเขาดีกว่านะครับจะมีลูกปืนเป็น SRB นะครับ2ลูกนะครับใส่เข้ามานะครับที่แกน spool แล้วก็จะมี2ตัวนี้นะครับ เป็นลูกปืนตัวใหญ่นะครับ2ตัวนะครับประคองเสา1ตัวนะครับเป็นลูกปืนธรรมดานะครับ แล้วก็ประคองชุดเฟือง pinion เฟือง pinion 1ตัวนะครับประคองชุดเฟือง pinion ปึ๊บเดี๋ยวใส่ให้ดู ปึ๊บนี่1ตัวนะครับ แล้วก็จะมีประคองชุดเฟือง pinion อีก1ตัวนะครับตรงนี้นะครับหัวท้ายเลยนะครับให้ความ smooth นะครับให้ center ที่ดี นี่คือระบบ X Shift นะครับนี่คือระบบ X Shift โอเคนะครับซึ่งจะมีในรอกตั้งแต่คูราโดขึ้นมานะครับคาซิตัสจำไม่ได้นะว่ามีระบบนี้หรือเปล่านะแต่คูราโดมีแน่นอน Scorpion มีแน่นอนนะครับอันทเลสมีแน่นอนนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ มาดูที่ ชุดเฟือง ดูชุดเฟืองก่อน ชุดเฟือง micro module นะครับ ตัวนี้เป็นทองเหลืองนะ แต่ pinion นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทองเหลืองหรือเป็นสแตนเลสนะ แต่สีมันก็ออกทองเหลืองเหลืองๆแหละแต่ว่าตรงแกนมันเป็นสีเงินเงินน่ะผมมองเหมือนสแตนเลสนะครับ นี่คือความละเอียดของฟันเฟือง micro module นะครับ จะละเอียดกว่าตัวปี 2017 นะครับตัวปี 2017 จะเป็นเฟืองธรรมดาอยู่นะครับ ให้ความเรียบเนียนหมุนลื่นนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปชุดเบรกนะครับที่เป็นประเด็นนะครับที่เป็นประเด็น เพราะว่าให้กำลังเบรกที่น้อยมากนะครับ ถามว่าน้อยไหมนะครับ ก็ช่วงปรับเขาค่อนข้างแคบนะครับ คือท่านอัดเบรกจนสุดก็ยังไหลได้นะครับต้องอัดเข้าไปอีกนะฮะ ซึ่งมันจะส่งผลต่อเกลียวเสานะครับ เดี๋ยวมาดูชุดเบรกหน่อย ชุดเบรกนะครับชุดฝากดกับชุดผ้าเบรกนะครับ นี่คือชุดบนนะครับอันนี้ชุดผ้าเบรกชุดล่างนะครับ แผ่นล่างกับแผ่นบนก็ ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวดู ผมจะใส่ให้ดูนะนี่คือ ชุดเบรกที่อยู่ในห้องเบรกมันมีแค่พื้นที่แค่นี้เองครับนี่ครับ เห็นไหมเอ่ย จะสะท้อนเงาหน่อยนะ ซึ่งมันให้แรงกดที่ค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อย ท่านจะต้องอัดเบรกค่อนข้างเยอะไปก็อีกค่อนข้างจะเยอะนะครับต้องอัดเบรกค่อนข้างจะเยอะ ถึงจะได้กำลังเบรกที่สูงนะครับ ซึ่ง ระบุมาที่ 5.5 กิโลนะครับ ให้แรงกดที่ 53.9 นิวตันเมตรนะครับ กำลังเบรก5กิโลเนาะ ซึ่งมัน ไม่น่าถึงนะครับไม่น่าถึง ถ้าต่อไปชุดเตะ จานเตะ free spool นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นอลูมิเนียม นะครับแต่น้ำหนักเบานะน้ำหนักเบามากเลย ทีนี้มาดูที่เสานะฮะ อีกจุดหนึ่งที่เป็นประเด็น เสาเฟืองนะครับ ใต้เฟืองใต้เสาเป็นบูชพลาสติกนะครับเป็นบูชพลาสติกนะ ก็ระดับราคานี้นะครับแต่ให้แค่บูชพลาสติกมา ไม่รู้นะว่ายังไงนะครับตัดสินใจกันเอาเองนะครับแต่พลาสติกนี่ก็ไม่ได้ว่า ห่วยนะครับเป็น ชุดพลาสติกพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ ชุดยกนะครับก็เป็นพลาสติกนะครับชุดยกเป็นพลาสติก นะครับ ชุดเขาควายนะครับเป็นโลหะนะตัวเขาควายเป็นโลหะ ครับตัวเขาควายเป็นโลหะเนาะ เฟืองตัวหนอน เป็นพลาสติกนะครับ ตัวเก่าตัวปี2007เป็นโลหะนะแต่ตัวนี้เป็นพลาสติกมานะครับ แล้วก็มีบูท1ตัวนะครับซึ่งอัปเกรดเป็นลูกปืนได้นะครับ ตัวเฟืองก็เป็นพลาสติกนะครับ ตัวเกียร์สายนะครับ ยังเป็นรูเท่ากันอยู่นะรูเท่ากันแต่จริงๆตัวเมทาเนียมแล้วก็ตัวอันทเลสจะเป็น ชุดตัวนี้จะใหญ่นะครับตัวปลายจะรีดให้เล็กลงนะครับเมื่อการส่งสายที่ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ยังได้เป็น แบบยุคเก่าอยู่นะครับก็โอเค ก็จะประมาณนี้นะลูกปืนก็ ระบุมาที่5ลูก7ลูกนะครับ7ลูกก็ตอนนี้นับได้1นะครับใน ชุดนี้1ตัว นี่2 3 4 5นะครับ แล้วก็จากน็อปตัวเดิมนะครับ จากน็อปตัวเดิมก็มี2ลูกมีแค่2ลูกนะ น็อปตัวเดิมนะมีแค่2ลูกเนี่ยน็อปตัวเดิม น็อปตัวเดิมนะครับมันจะเขาจะใส่มา ให้ข้างละลูกนะครับแล้วก็เป็นบูทนะครับแต่ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นแขนแต่งนะ ก็จะมีลูกปืน4ลูกนะครับ ตอนนี้รวมๆแล้วก็มี4 5 6 7 8 9ลูก9ลูก ตอนนี้มี9ลูกนะครับ ก็ แนวทางการอัปเกรดนะก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ เจ้าบูชพลาสติกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวบูชพลาสติกเดี๋ยวอธิบายก่อน พลาสติกตัวนี้ครับ มันไม่ใช่พลาสติกที่ห่วยนะครับมันเป็นของดีนะครับมันดีนะครับ พลาสติกตัวนี้มีชื่อทาง อุตสาหกรรมว่า Super Lean นะครับ Super Lean นะเป็นพลาสติกที่มีความแข็ง นะครับความลื่นนะครับ สูงนะครับแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงพอๆกับเหล็กเลยทีเดียวนะครับ อย่าคิดว่าพลาสติกที่เอามาใส่ใน Shimano รอก Shimano เนี่ยจะห่วยนะครับเป็นพลาสติกเกรดพรีเมียมเลยนะครับเกรดดีมากนะครับ โอเคนะครับซึ่ง Super Lean ใช้ในอุตสาหกรรมรอกตกปลามาก็หลายตัวนะครับ ใช้ทำทั้งแผ่นเบรกนะครับชุดยกนี่ก็เป็น Super Lean นะชุดยกนี่ก็เป็น Super Lean นะครับก็ เดี๋ยวผมจะ อัปเกรดดีกว่านะช่วงนี้อัปเกรดดีกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยน ใต้เสานะครับเป็นลูกปืนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นลูกปืนนะครับ แล้วก็ชุดเบรกนะครับผมสั่ง part ของ คูราโดเคมานะครับเป็นฝากดเบรกคูราโดเคนะครับแล้วก็แผ่นเบรกนะครับ ใส่ในซีรีส์คูราโดเคครับเดี๋ยวลองใส่ดูใส่ได้ไหม เพื่อให้กำลังเบรกมีช่วงที่กว้างขึ้นนะครับนี่ครับใส่ได้พอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ ชุดฝากด ของคูราโดนะครับ โอเค นะครับ ใส่ได้ นะครับ ก็จะให้กำลังเบรกที่หนักแน่นขึ้นนะครับเทียบกับฝาเก่านะครับ เทียบกับฝาเก่า นะครับ ก็กำลังเบรกก็จะออกไปวงนอกเลย วงกว้างเลยนะครับก็จะให้กำลังเบรกที่ดีขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวอัปเกรดก่อนนะครับ มาดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับหลังจากที่อัปเกรดนะครับ แล้วก็เปิดให้ดูภายในว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วพร้อมกับอัปเกรดไปด้วยเลยตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์นะครับหมุนลื่นเนียนนะครับ ยิ่งกว่าเดิมนิดนึงนิดนึง <laughs> บอกว่าลีดเว้นนิดนึงนะครับ ก็ สิ่งที่เปลี่ยนก็มีนะครับ บูชใต้เสานะครับ1ตัว แล้วก็บูช เฟืองตะหนอน1ตัวนะครับแล้วก็ชุดเบรกนะครับเป็นฝากดเบรกกับแผ่นเบรกนะครับเปลี่ยนออกครับใส่ของคูราโดเคนะครับ ส่วนบูชก็เปลี่ยนเป็นลูกปืนไปก็ กำลังเบรกก็เพิ่มขึ้นนะครับจากที่ ตอนแรกนะเราต้องปรับไปเกือบสุดเลยหรือสุดเลยนะครับถึงจะแน่นนะครับตอนนี้เบรกมาตามสั่งนะครับ ก็ กำลังเบรกเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยกำลังเบรกเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปใช้งานจริงอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็ปรับละเอียดได้นะครับปรับละเอียดได้เลยนี่ นะครับ เบรกก็เนียนขึ้นนะครับหนักขึ้นนะครับ โอเคนะ ก็ นาๆที่ตัดสินใจครับอยู่นะครับจะซื้อไหมนะครับก็ซื้อได้ครับซื้อได้ใช้ได้นะครับเบรกเดิมนะครับ อาจจะมองว่าอ่อนไปหน่อยแต่ว่าสำหรับงานปลาช่อนนี่สบายๆนะครับสำหรับการชะโดอาจจะต้องอัดเข้าไปหนักนิดนึงนะครับ ก็ หลังจากที่ใช้มา1เดือนนะเรื่องฟีลลิ่งการตีนะครับการหมุนการใช้งานถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าตัวปี 2017 มาพอสมควรเลยนะครับ จากน้ำหนักที่เบาลงนะครับแล้วก็ spool ที่เปลี่ยนเป็น MGL นะครับเป็น spool เบานะครับก็ ทำให้การตีเหยื่อนะครับได้ระยะมากขึ้นนะครับ ก็เหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นพวกกบยางนะครับพวกกบยางพวกกบไม้นะครับ ทำระยะได้ ไกลอยู่พอสมควรนะประมาณ30เมตรเลยทีเดียวนะครับ 30-40 เมตรเลยนะครับก็ สำหรับเจ้า Scorpion DC 2021 นะครับตัวนี้ น่าสนใจนะครับลองไปซื้อหากันได้นะครับราคาถูกกว่าตัวปี 2017 อยู่ประมาณ 1,000 บาทเลยนะครับ จากที่เขาลดเกรดวัสดุลงมานะครับจาก ลูกปืนเป็นบูทเป็นอะไรนะครับเป็น วัสดุพวก super lean นะครับ ถามว่า คุ้มไหมนะ ผมว่าคุ้มนะ ผมว่าคุ้มกว่าเจ้าคูราโด DC ด้วยนะครับ เพราะว่า ตัวชิป DC เขาเป็นคนละตัวกันเจ้าคูราโดจะเป็น IDC เวอร์ชัน4นะครับ ซึ่งจะมีความเข้มของสนามแม่เหล็กมากกว่าตัว IDC ไฟนะครับตัว IDC เวอร์ชัน5นี้จะ ละเอียดกว่านะครับละเอียดกว่าเรื่องการปรับจูนเวลาสายฟู่นี่ดีกว่าชัดเจนนะครับชัดเจนเลยทีเดียวตีเหยื่อที่น้ำหนักเบาได้ดีกว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะ ทำให้น้าๆตัดสินใจได้นะครับว่า จะซื้อไหมนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ น่าจะพอสำหรับ เจ้า Scorpion DC 2021 นะครับก็มีตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้านาสนใจก็ลองไปซื้อหากันดูนะครับยังไงก็ฝากช่องตกปลากับน้าเต่าไว้ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิป สนุกสนุกนะครับอยากให้รีวิวรอกตัวไหนก็ทักกันมาได้นะครับจะพยายามหามารีวิว ให้ชมกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับโอเคตกปลาให้สนุกนะครับสวัสดีครับ